อ่ะ
อยู่เจ้าหอ
จอหอโอ้ยผมคนสีคิ้วครับ
เนี่ย
ครับ อ่ะนะครับ
นี่ได้ได้ถึงเหรอ
เศรษฐีใหม่โคราชหรือเป็นเศรษฐีอยู่แล้วแล้วก็ถูกหวยแล้วก็ไม่รู้
เป็นเป็นจะเป็นงวดนี่แหละ
นะโอ้เฉพาะรถเนี่ยคันเป็นล้านแล้วครับที่ขี่มานี่
เนี่ยจะเป็นเศรษฐีนี่แหละ
โอ้ ยังไงครับถึงเอ่อได้โชคกับหลักกิโลเราครับ
มา
ก็มาไหว้แกนี่แหละ
มาเอ่อ
มาวันไหน
มางวดที่แล้วสอง
งวดที่แล้ว
สองหกอ่ะ
งวดนี้นะนะ
มางวดที่แล้วที่มานะมางวดที่แล้วมาขอแก
มันมีรถแห่ไหม
ไม่มีหรอกไม่มี
ไม่มี
มาก่อน
มีมาก่อนเนาะ
วันที่สองป่ะซื้อมาก่อนนั่น
ไม่มาวันที่เก้า
โอ้มาก่อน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 หลายวันที่แต่ว่ามันมัน
นั่นเลย นั่นดิ
คือคือยังศาลยังเก่าอยู่ที่เดิม
มาวัน ใช่ตอนนั้นมาตอนอยู่ตรงนี้
ศาลยังเก่าอยู่ที่เดิม ปักธูปหรือว่าจุดธูปหรือว่าขอ
จ้ะ
จุดธูป
จุดทูป
จุดธูปนำให้โชคไงนะ
จ้ะ
ออกตัวไหนออกสอง
จุดธูปได้ไอ้นี่แหละหกข้างล่างอ่ะสองหกอ่ะ
อ๋อตัวบนช่างมันเอาตัวสองตัวล่าง
ใช่
อืมถูกเป็นแสนเลยเหรอครับ
ตรงกัน ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก
โอ้ไม่เชื่อหรอกครับ
เอาจริงๆได้แค่คนละ
เนี่ยแต่เอาอะไรเท่าไหร่ ล้านเอ้ยแสนสองแสนสามเอง
บ้าบ้านี่คนละร้อยสองร้อย
โอ้คนละร้อย
แต่ว่า ตาก็อยากมาที่
ก็คือ
หาแก
นี่ครับผลหมากรากไม้เหล้าไหไก่ตัว
นั่นเลยไม่ได้ มาหรอก
เดี๋ยวงวดนี้อาจารย์ป้อมให้
จ้ะ
เน้นเด่นเด็ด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 
วันนี้
เน้นเน้นเลยงวดนี้
ว่างั้นนี่
ครับ
จันป้อมให้เก่งๆนะงวดนี้ อืม
อืม อ่าเข้าทุกตัวแหละของแกนะอยู่ที่ว่าใคร
ใช่
กลับไปกลับมาหาว่าของแกไม่เข้าไม่ได้นะ
เนาะ ถ้วยใหญ่
สามเจ็ดศูนย์นะคนซื้อเป็นก็ถูกนะยายเนาะ
ถ้วยใหญ่นี่ถ้วยสอนใส่น้ำจิ้มไหม
คนโคราชเหมือนกัน ว่าคนโคราชนี่หน้าตาดีทุกคนเนาะเนาะพี่เนาะ
จ้า
เนาะ นั่นเห็นไหมพี่ก็บอกคือ
นี่ใส่ถ้วยเดียวไหม
คนโคราชหน้าตาดีทุกคนเลย
สามถ้วยเลยนะอ๋อ
อีกอย่างนะคนโคราชบ้าไหม
จ้าสามสี่เลย
ครับอ่า
นั่งถึงแต่เช้าเนาะ
ออกมาแต่ตีสิบ
เย็นดีมันไม่ค่อยร้อนอากาศช่วงนี้
นั่นเองกลัวฝนจะตกจน
นี่ครับเศรษฐีโคราชเนาะมาถูกหวย
สา
สาธุเป็นเศรษฐีจริงเด้อแก
ธุเศรษฐีโคราช
ครับเศรษฐีนี่โคราชนะครับ
เจให้เป็นเศรษฐีจริงเด้อนี่
ครับ สมพรปากนะยายเนาะสาธุ
จ้ะ สาธุเป็นพรป่ะ
งวดนี้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
จะตกอยู่ที่โคราชอีกครั้งนะครับ
เนาะ
อยู่จอหอ
จ้ะ
อันนี้แบ่งก็ได้ไม่ต้องเอาหมด สองลูกสามลูก
ไม่ใช่น้ำจิ้ม
เพื่อนให้อย่างเพื่อนให้เจ็ดเก้าหรอ สองศูนย์เจ็ดเก้าแล้วข้างบนน่ะหรอ
จ้ะ แต่ผมช่วยเต็มที่ งวดที่แล้วเข้าหวยเราตรงๆเลย สามเก้าสอง แต่แกบอกเป็นหวยใหญ่นะหวยบ้านเรานะ แต่ไปบอกหวยเราก่อน
ไม่ปิด
ไม่เป็นไรครับจุดแล้วถือว่าจุดแล้วแหละ
หรือว่าจุดแล้วนะ
ครับ
เอ็งเสียบเลยได้ไหมเสียบก่อนได้ไหม
ถือว่า เสียบเลยครับเสียบเลยเดี๋ยวจะอันนั้นก่อน จะเสียบตรงไหน
ก็มาเสียบกับมะพร้าว
เอาได้เลยครับเสียบรถ
เสียบมะพร้าวเราเองก็
มาเดี๋ยวรอรุ้นหวยด้วยกันเอาละ ขอรางวัลใหญ่ หลังจากที่ถูกมาแล้วสามเอ้ยสองตัวนะครับสองตัวตรงถูกอีกเป็นแสนงวดนี้ โอ้โหไปแล้ว มาแล้วตัวแรกทั้งสอง สามห้า ก่อนที่เลขจะออกเราจะได้เหมือนกันไหม เอาจานไป เอา ตัวแรก หนึ่ง หก หนึ่งเก้าห้าเอาละ เยี่ยม อืม
โอเคไหม
อืม
โอเคเนาะอืม
<laughs>
โอเค
สาม อืม ลองมั่งใครเอา
ผิดที่ไม่ถ่ายเลย
ยังไม่ได้
นี่นี่
ยังไม่ได้ถ่ายเอาลงด้วย อาจารย์
จะรอถ่ายพร้อมทูบไง
อาจารย์ป้อมไม่ได้
เออจานป้อมเร็วเร็ว
หนึ่งเก้าห้า
จานป้อมเร็วตั้งแต่
โอเค ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
จานป้อมถ่ายก่อนเลย
นี่ครับเลข เลขเลขเลข จานหนวดให้อะไรมานี่ จานหนวดให้ศูนย์เก้าหก ไหนเก้าเจ็ด เนี่ยเอา <laughs> สาม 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 เลขอะไรเอา
ทายค่ะทายค่ะทาย
ให้ทายให้ทาย
ได้ทายหก
หก เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง
หนึ่งโอ้เก้าเจ็ดหนึ่ง อืม
อืม
เจ็ดหนึ่ง
สวยไหม เลขสวย
ตรงกับของแก
อ๋อตรงของแก
ประมาณนั้นแหละ อ่ะสามหนึ่งมาแล้วนั่น
ทายให้เร็ว
อืม อืม แม่กลับกัน
กลับอืม หนึ่ง
เอาหนึ่ง
เก้า
เก้าเก้า
อ้าวเจ็ด อ่าต๊ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดอ้าว
โอเค
รอรอทูบรอเลขทูบคนนี้
อืมเอาไปเอามาให้กิน
พูดไปแล้ว
อืม
พูดเอาไว้ว่า
ได้น้อยได้มากก็ให้กินนั่นแหละ
เนาะ
จ้า
ได้น้อยได้มากก็จะกลับมาหา
ก็พูดอยู่ว่า
จะกลับมาเลี้ยง
อืมอืมอืม
ก็ได้กลับมาแล้วเด้
โอเคโอเค
อตาจันตาซี
อืมอืม
อืมอืมอืม
โอเคโอเค
สามหนึ่ง เอ๊ะเอ๊ะเอาเอ๊ะเอาเอ๊ะ
เอ๊ะ ไหน
หนึ่งแปด
โอเค
อ่าน อ่านชี้ไหมดูออกไหน
ชี้
หนึ่งแปด เอาละ มาเนี่ย
อันนี้ยก
หนึ่งแปดหนึ่งแปด
ฮะ
ยกให้
เดี๋ยวให้ ยกให้ไปไปไป
เขาบอกว่าให้จุดที่สิบเก้าดอกเก้าดอก เราก็เลยให้พี่จุดสิบเก้าดอกเขาจะจุดแค่เก้าดอก
ห้าหนึ่ง อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไหนล่ะตาข่อยอยู่ไหน ในบ้านหรือไม่ติดโอ้แล้วก็ขิงเหรอ
ทำไมวิ่งมานี่ล่ะมาหาเลขเขาบ่ โอ้มาหาเลขให้เขา โอ้โห อืม อะไรเนาะ ฮะ เขียนเร็วแท้
เขียนแล้วจับจุดบ่ได้เลย
อืมจับจุดไม่ได้เดี๋ยวจะช่วยหาเว้ย อะไร เขียนไหม หนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
เออนี่
นี่หนึ่งหนึ่งห้านี่
เอาไหม หนึ่ง เก้าห้าโอ้ยเก้าห้า หมดแล้วนั่นไง หนึ่งโอ้โหต่อหนึ่งด้วย ตายแล้วเอ้า เก้าหนึ่งห้าได้ไหมไม่ได้
เก้า หนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า ต่อเฉพาะหนึ่งเก้าห้าเท่านั้น
อืม
เอาไปไข่เนาะบัดนี้เนาะ
ไปไปเนาะจะพาเราจะโชคดีสิเลยตอนนั้นเนาะ
ไข่จองไว้เนาะ อืม เดี๋ยวจะศูนย์เก้าห้า
นี่แหละสูสีแล้วสองนี่
เนาะ จะอาไปให้ เอฟ ซี หนึ่งเก้าห้านะครับ ดูที่จะได้ไหม
ได้แล้วปะตา
ไหนขอดูหน่อย เลขอะไร
นั่น
ใบเอามาให้
เจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่งเหรอ
ขอให้โชคดีขอให้โชคดีอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ